คืนวันอาทิตย์วันนั้นน่ะเขาหยุดหายใจ
ครับ
แล้วทางหมอเนี่ยเอาเขาเนี่ยเข้าห้อง ICU
ครับ
ทีเนี้ยพี่สามเนี่ยระหว่างที่เอา แฝดพี่เข้าห้อง ICU อะค่ะพี่วะเนี่ยคือวิญญาณเขาเนี่ย
อืม ไปแล้ว
ออกจากร่างแล้วแล้วกำลังจะวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
อา อืม
พี่สามเลยพูดว่ามึงจะไปไหน
อืม
มึงกลับเข้าร่างเดี๋ยวนี้ ระหว่างที่นำศพลำเลียงมาที่บ้านนะคะด้วยมูลนิธิ ระหว่างทางได้ยินเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
จากนั้นก็เลยให้ทางมูลนิธินะคะจอดรถระหว่างทางพี่ก็เลยเดินอ้อมไปดูด้านหลังว่ามันมีอะไร
อืม
ก็ปรากฏว่าเห็นพี่วะเนี่ยเขานั่งอยู่นั่งดูศพตัวเองอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีที่อยู่ในใจคุณผู้ชมครับและในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับเราเขามีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญมาฝากคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุเหมือนเดิมแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับเราก็จะมีการเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการครับ ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้จะเป็นใครไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับแต่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้ต่อให้เป็นแขกที่มาร่วมรายการกันเราก็ต้องมีการเว้นระยะห่างแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้นะครับ ไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้คุณภาครับสวัสดีครับคุณภา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านสายโทรศัพท์
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็คุณภาเนี่ยโทรมาเล่าเรื่องใน The Ghost Radio เนี่ยหลายเรื่อง
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ทีมงานก็เลยต้องเชิญคุณภามาเล่าเรื่องในสถานีผีดุของเรา
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
และเหตุการณ์ที่จะมานั่งพูดคุยกันในวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณภาและครอบครัว
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับเรื่องแฝดคนพี่
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปนานหรือยังฮะ
เรื่องนี้ต้องจริงๆเรื่องเพิ่งจบไปเมื่อประมาณปี54แต่เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่พายังเด็กๆเลย
แสดงว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่คุณภายังเด็กๆแล้วก็ต่อเนื่องมา
ใช่ค่ะ ต่อเนื่องมาใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยต้องเล่าให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน เรื่องราวของแฝดคนพี่เป็นยังไงครับ
ค่ะต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณพายังเด็กๆอยู่พาเนี่ยจะมีแฝดคนพี่คนหนึ่งซึ่งเราเกิดมาพร้อมกันเนี่ยคนหนึ่งจะสมบูรณ์คนหนึ่งจะไม่สมบูรณ์
อืม
แฝดผู้พี่ของพาเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะตัวเล็กประมาณเท่าขวด
ครับ
จะต้องเข้าตู้อบ พอเขาโตมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะต้อง
อ๋อ
เข้ารับเลือดทุกๆเดือนเขาเป็นทาลัสซีเมีย
ครับ
ซึ่งทาลัสซีเมียตัวนี้ก็คือจะเป็นทาลัสซีเมียม้ามกินเลือดคือเขาจะต้องรับเลือดจากคุณหมอเนี่ยทุกๆเดือนเราจึงสองคนเนี่ยจะต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยประจำ
อืม ครับ
พอเขาโตมาได้ประมาณสัก12 ขวบนะคะเขาก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อเนื่องจากวิวัฒนาการของเขาน่ะไม่ได้แล้วเขาก็เลยตัดสินใจ
อืม
ออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานที่อู่ซ่อมรถกับพี่ชายคนที่3ต่อไปพาจะขอเรียกว่าพี่3
ครับ
ค่ะ พาเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกับเขานานมากจนวันหนึ่งพาอายุ15พาก็เลยเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ
อืม
เพื่อที่จะแบบไปทำงานช่วงซัมเมอร์เก็บเงินไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นพาไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่แถวแถวปิ่นเกล้าวันหนึ่งอะค่ะจู่ๆพาก็รู้สึกว่าพาอยากจะโทรหาแฝดผู้พี่
อืม
มันมีความรู้สึกซึ่งความพิเศษอย่างหนึ่งของฝาแฝดเนี่ยก็คือ พากับแฝดพี่เนี่ยถ้าแฝดพี่เป็นอะไรเนี่ยพาก็จะมีผลกระทบด้วยอย่างเช่น
อืม
ถ้าแฝดพี่โดนรถเฉี่ยว
อืม
พาก็จะโดนรถเฉี่ยว
เฮ้ย
ทั้งๆที่อยู่กันคนละที่นะคะ
เออๆ
ถ้าแฝดพี่ สะดุดล้มอะไรสักอย่างพาก็สะดุดล้มด้วยระยะห่างเนี่ยเวลาใกล้ๆกัน
ไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน
เออ
แล้วมันจะมีครั้งหนึ่งที่พาเชื่อว่ามันจริงเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนโดนวัยรุ่นทำร้ายตี ตรงไหนตรงส่วนไหนก็ตามพาจะมีความรู้สึกว่าเจ็บ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงเจ็บ
เฮ้ย
ถ้าเราไม่เจ็บก็จะมีเขียวๆตามขึ้นตามตัวที่เขาโดนตีนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย วันนั้นพาก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมเราอยากโทรหาแฝดผู้พี่คนนี้จังเลย
อืม
เราก็เลยโทรไป เขาก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สบาย
อืม
เขาเนี่ยป่วยหนักมากพาก็เลยด้วยความที่ว่าถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยแปลว่าป่วยหนักจริงๆ
ครับ อืม
เลยตัดสินใจขอลางานจากที่ทำงานที่เดิมนะคะแล้วก็นั่งรถเมล์ไปที่ซอยแบริ่งที่อู่รถ
ครับ
พอเข้าไปที่ อู่รถเนี่ย พาก็เห็นว่าแฝดพี่แล้วก็พี่สามแล้วก็เจ้าของอู่เนี่ยนั่งรออยู่แล้ว
อืม
ต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่าอู่รถเนี่ยทางด้านหน้าทางเข้าเนี่ยจะติดถนนใหญ่
ครับ
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นป่าทุ่งประมาณ40ไร่ค่ะจากนั้นอ่ะพาก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเราขอดูอู่รถเธอหน่อยนะขอดูห้องพักเธอเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะต้องบอกแม่
อืม อืมมาเป็นอยู่ยังไงกินอยู่ยังไงเออๆๆ
พอพา ใช่ใช่ พอพาเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเนี่ยห้องเนี่ยมันจะเป็นอิฐบล็อกก่อขึ้นมาเป็นห้องของช่างอะนะคะ
อืม อืม
พอเข้าไปเนี่ยเตียงของเขาเนี่ยจะอยู่มุมสุด แล้วก็จะมีหน้าต่างติดกับป่าธูปหน้าต่างเนี่ยจะบานใหญ่แต่เป็นหน้าต่างแบบเปิดอ้า
อืม ครับ
ค่ะเขาเล่าว่าวันนั้นนะคะเขาน่ะมีอาการเหมือนแบบ เพลียลุกไม่ขึ้นหน้ามืดก็คือว่าเดือนนั้นนะเขายังไม่ได้รับเลือด
อืม
เขาก็เลยลุกไม่ขึ้นทีนี้เนี่ยเขาก็เลยนอนซมอยู่บนเตียงทางเจ้าของอู่เขาเข้ามาเห็นว่าเอ๊ะทำไมตื่นสายจังเลย
ครับ
ก็เลยเข้ามาดูก็เลยขอลางาน1วันในการนอนพัก ระหว่างนั้นนะคะคือเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรนะคะเขาใส่บ็อกเซอร์อย่างเดียวเพราะว่าเขาเป็นทาลัสซีเมียนะเขาจะร้อนตลอดเวลา
อืม
ก็เลยต้องเปิดหน้าต่างอ้าไว้จากนั้นนะคะเขาก็เลยนอนซมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น หลังจากนั้นพอตกประมาณ 4-5 โมงเย็นประมาณ6 โมงเย็นได้เขาจำเวลาไม่ค่อยได้นะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าในขณะที่เขากำลังนอนอยู่ ตาเขาเนี่ยค่ะ ต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่าเตียงกับ หน้าต่างเนี่ยมันระดับใกล้ๆเคียงกัน
ครับ
พอพี่นอนปุ๊บเนี่ย ตัวเขากับเตียงเนี่ยเท่ากันเลย
อืม
ทีนี้ค่ะระหว่างที่เขากำลังนอนอยู่แล้วมองออกไปตรงป่าธูปอะค่ะเขาก็เห็นว่าเป็นตัวเงินตัวทองประมาณ 4-5 ตัวคลานออกมาจากในป่าธูปแต่มันจะมีตัวหนึ่งอะตัวใหญ่มาก
อาๆครับ ครับ
กำลังคลานออกมาเพื่อที่จะ ดุ่มๆคลานมาที่พี่ชายที่นอนอยู่อะค่ะแล้วเขาจะปีนขึ้นมาบน หน้าต่างเพื่อที่จะ
อืม
กัดและลากลงไปกิน
อุ๊ย
ทำไมถึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวพาไปเฉลยอีกทีนึง
อาๆๆ
ค่ะทีนี้เนี่ยพอตัวเงินตัวทองกำลังคลานขึ้นมาบนหน้าต่างปุ๊บเนี่ยอยู่ๆก็มีงูจงอางตัวใหญ่มาก
อืม
ดำเมี่ยมเลยแล้วเขาก็แบบกระโจนเข้าไปที่ตัวเงินตัวทองกัดแล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงคือสู้กันอยู่นาน
อืม อืม
ทีนี้ตัวเงินตัวทองก็รู้ตัวเองว่ายังไงสู้ไม่ไหวเขาก็เลยผละแล้วก็หนีเข้าไปในป่าธูป 4-5 ตัวก็หายเข้าไปในป่าธูปเลย
ครับ
จากนั้นนะคะตัวเงินตัวทอง ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
อืม
ทีนี้ก็ ทางงูจงอางอะค่ะ เขาก็เลยเลื้อยหายเข้าไปข้างป่าธูป
อืม อืม
อะฮะหลังจากนั้นพอสักพักหนึ่งเหตุการณ์มันเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ
แฝดพี่เขาก็เลยมองไปที่ปลายเท้าเตียงก็เห็นว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้าเตียงละ
อืม
แต่ผู้ชายคนนี้ร่างสูงใหญ่มากแล้วก็นุ่งโจงกระเบนสีแดงและก็ตัวสีแดง
ครับ
ท่านก็เลยพูดออกมาว่าดีนะที่เจ้าทางท่านมาช่วยไว้ก่อนไม่งั้นเองตายแน่ข้าเนี่ยมาตามจับพวกมันกลับพวกมันหนีขึ้นมาจากนรก
อา อืม
ก็คือ ท่านบอกว่า มีอสุรกายเนี่ยขึ้นมาจากนรกคือเขาหนีขึ้นมาตามรอยแตกแยกของแผ่นดินในป่ารกร้างอะค่ะ
อืม
แล้วเขาด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้กินอะไรเลยเขาขึ้นมาแล้วเขาก็เลยแฝงตัวเงินตัวทองเพื่อที่จะมากัด
อืม ครับ
พี่ชายที่นอนอยู่แล้วลากลงไปรุมกินกันในป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆ
ทีนี้ทางเจ้าที่เจ้าทางท่านก็เลยมาช่วยไว้โดยการแฝง ไปกับงูจงอางมาช่วยอย่างนี้ค่ะ
อืมๆ
จากนั้นไม่นาน พอตกตอนเย็นเนี่ยเจ้าของอู่แล้วก็พี่สามก็เลยพา พี่ชายพาเนี่ยไปรับเลือด
ครับ
ค่ะจากนั้นเขาก็ดีขึ้น พอหลังจากนั้นพาก็ไม่ได้ติดต่อกับพี่มานานมากจนพาขึ้นปวสปี 2จำได้
อืมอืม
วันนั้นน่ะพาโทรไปหาแม่ที่บ้านแล้วแม่ก็พูดว่า ตอนนี้พี่ว้ากลับมาบ้านแล้วนะพาก็ถามว่าทำไมพี่ว้ากลับมาบ้านล่ะ
อืม
แม่ก็บอกว่าตอนนี้พี่ว้าเนี่ยไม่ไหวแล้วเหมือนเขาไม่น่าจะรอดแล้วเขาก็เลยอยากจะขอกลับมาตายที่บ้าน
ครับ อืม
พาได้ยินอย่างนั้นปุ๊บพาก็เลยตัดสินใจให้แฟนเนี่ยขับรถพาไปที่ต่างจังหวัดที่เพชรบูรณ์
ครับ
พอไปถึงเนี่ย ทางพี่ว้าเขาก็นั่งรอที่บันไดเรียบร้อยแล้วพาเห็นมาแต่ไกลๆเนี่ยก็เห็นว่าพี่ว้าเนี่ยตัวดำ
อืม
ดำแล้วผอมติดกระดูก จากนั้นนะคะเนื้อตัวเขาอ่ะมันจะเขียวๆแล้วอ่ะ
อืม
คืนนั้นเขาเลยแอดมิดเข้าโรงพยาบาล
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ซมอาการทรุดลงมาประมาณได้ประมาณ 3-4 วัน
อืม
จากนั้นพาก็เลยคุยกับพี่สามว่าพี่ทำยังไงดี พี่ว่าเขาไม่น่าจะรอดอ่ะ
อืม
คืออาการเขาไม่ไหวแล้วเราจะทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจ พี่สามกับพาเลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้พี่ไปจุดธูป
อืม
พี่ชายก็เลยตัดสินใจไปจุดธูปแล้วมายืนที่ปลายเท้าเตียง
ครับ
แล้วพี่ชายก็พูดว่า หากท่านผู้นี้ยังมีบุญบารมีอยู่ก็ขอให้ดีวันดีคืน หายวันหายคืนแต่ถ้าหากท่านผู้นี้บุญบารมีหมดแล้ว
อืม
ก็ขอให้หลับไปอย่างสงบและขอตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยเถิด พอเราไปปักธูปด้านหลังตกเย็นมาหรือรุ่งเช้า
อืม
เราจะรู้เลยว่าเขาจะอยู่หรือจะไป
ครับ
พอรุ่งเช้ามาเขาก็ยังทรงตัวอยู่เขาก็ยังไม่ไป
อืม
เราก็เลยคุยกันกับพี่สาวว่าพี่สรุปว่าเขาน่าจะยังมีบุญอยู่แต่ว่ากรรมเขาคงจะหนักจริงๆก็เลยคุยกันกับพี่ชายว่าเอาอย่างนี้พี่
อืม
เป็นวิธีสุดท้ายแล้วเราขออนุญาต ขอคุยกับองค์พ่อยมทูตท่านเลยละกัน
อืมอืม
พี่ตาทิพย์ใช่ไหมพี่สามจะเป็นคนที่มีตาทิพย์แต่พาเนี่ยจะมองไม่เห็น
อา อา
พี่ตาทิพย์พี่เชิญท่าน
หมายถึงว่าพี่สามเนี่ยเป็นคนที่เขามีเซนส์
ตาทิพย์เห็นหมดทุกอย่างเลย
ทางด้านนี้เออทางด้านนี้เลย
ด้านนี้เลย
อืมอืม
ตาที่สามเปิดเลย
อืม
แล้วก็พาก็เลยคุยกับว่าพี่เป็นคนเชิญท่านนะแล้วเดี๋ยวพาจะเป็นผู้เจรจากับท่านขอความเมตตาจากท่านเอง
อืม อืม
เราจะดูว่าบุญบารมีที่เราพอมีน่ะจะสามารถคุยกับท่านได้ไหม
อืม
ทีนี้ค่ะพี่สามก็เลย ทำการขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยก็เลยขออนุญาตเชิญท่านมา
อืม
ท่านก็เลยมายืนที่ปลายเท้าเตียงพี่ฝาแฝดพี่ฝาแฝดเนี่ยเขาก็หลับตาอยู่คือเขาไม่ไหวแล้ว
อืม
ทีนี้ค่ะพอพี่สามเนี่ยเชิญท่านมาแล้วพี่สามก็บอกพาว่า ท่านมาแล้วนะ
อืม
จากนั้นพาก็เลยเริ่มพูดว่า บุญบารมีที่ลูกเนี่ยทำมาทั้งชีวิต ความกตัญญูที่ลูกมีต่อพ่อแม่มาทั้งชีวิตตั้งแต่เด็ก ศีล5ศีล8ที่ลูกถือ ความดีทั้งหมดกุศลที่ลูกทำ
อืม
ลูกขอยกให้กับแฝดพี่คนนี้ทั้งหมด ขอท่านโปรดเมตตาพิจารณาต่ออายุขัยให้เขาด้วย
ครับ
ลูกสัญญาว่าตัวลูกจะพาเขาอะ ไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าฟังธรรมะและลดละกรรมหมั่นสร้างทาน
อืมอืม
แต่ถ้าหากท่านผู้นี้ เขาไม่ทำตามสัญญาที่ลูกให้เคยให้ไว้ ลูกจะไม่ขอร้องต่อท่านอีก
อืม
แล้วแต่ท่านเมตตาพิจารณาให้ลูกด้วยเถิดขอความเมตตาจากท่านพอท่านได้รับทราบอะค่ะ ท่านก็เดินหายเข้าไปในโรงพยาบาล
อืม
หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วัน อาการเขาดีขึ้นดีขึ้นแล้วถอดออกซิเจนแล้วก็ถอดปลดสายน้ำเกลืออะไรเรียบร้อยกลับบ้านได้เลย
อืม โทษนะครับ จากที่แย่ๆ
จากที่ยังไงไม่รอดแน่ๆ
โทษนะ จากที่ ใช้เป็นภาษาชาวบ้านคือตายแหล่ไม่ตายแหล่
ใช่ค่ะ
หาย
หายเลย 2-3 วันคือแบบดีขึ้นจนแบบถอดสายน้ำเกลือ
เฮ้ย
จนพารู้สึกว่าเฮ้ย ได้ผล
อือ
จากนั้นพาก็เลยตัดสินใจคุยกับแม่ว่าแม่รอบเนี้ย หนูจะเอาพี่ไปดูแลเอง
อืม
หนูจะเอาเขาไปอยู่ที่หอพักหนูเองเรื่องอาหารการกินเรื่องค่ารักษาพยาบาลหนูดูแลเอง
ครับ
พอพาพี่ไปอยู่กับพาที่หอพักเนี่ยพาเขาก็พาเขาเนี่ยไปฟังธรรมะ
อืม
แต่มีครั้งหนึ่งที่พาเขาไปฟังธรรมะระหว่างที่เข้าพบครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็นั่งฟังธรรมะเขาไม่สามารถนั่งได้เขามีอาการเหมือนแบบ
อืม
เหมือนหายใจไม่ออก เขาก็เลยขอออกไปนั่งข้างนอก
อืม
หลังจากนั้นนะคะก็เลยพาเขาไปทำบุญทำทานสร้างทานอะไรเขาก็ดีขึ้นมาประมาณปีกว่าๆจากนั้นเขาก็เลยขอพาเนี่ยกลับไปอยู่ที่อู่ซ่อมรถที่ซอยแบริ่งนะ
อืม อืม
พาก็เลยบอกว่าโอเคได้แต่ว่าต้องโทรหาตลอดนะว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ประกบได้ทันคือพาเขาไปโรงพยาบาลได้ทัน
อืม
พอเขาไปอยู่นั้นได้ไม่นานค่ะพี่แจ๊ค อาการเขาทรุดพาไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขาไปอยู่ที่นั่น
อืม อืม
ทีเนี้ยพาก็เลยพอทราบข่าวเนี่ยพาก็เลย ดิ่งไปที่เพชรบูรณ์เลยคือเขาไปแอดมิดโรงพยาบาลที่นู่นแล้ว
ครับ
พอไปล่าสุดเนี่ยพอพาไปถึงที่โรงพยาบาลก็เห็นว่าเขาเนี่ย สอดท่อเรียบร้อยแล้วสอดท่อนี่คืออาการหนักอยู่ด้วยออกซิเจนแล้ว
ครับ อืม
พอพาไปถึงอ่ะเขาเห็นพาเขาดีใจมากแล้วเขาก็เลย กำมือพาไว้แน่นมาก พาก็เลยคุยกับพี่สามพี่สี่ว่า พี่คือช่วงเนี้ยหนูอยู่ปี4แล้วหนูจะต้องกลับไปสอบปลายภาคถ้าหนูไม่ไปสอบหนูจะไม่จบ
อืม
ทีเนี้ยค่ะพอแฝดพี่ได้ยินอย่างนั้นนะเขากำมือพาแน่นยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ชู2นิ้วอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าอย่างนี้แล้วใช่
อืม อืมๆๆสู้ตายสู้สู้
พาก็เลยคิดว่าจะเอาเงิน 2,000 หรอคือพาพยายามพูดให้เขามี
เออ
ความรู้สึกดีก็คือทำให้เขามีกำลังใจ
อาๆ อาๆ
เดี๋ยวเราให้เงินเธอ 2,000 นะเธออยากกินอะไรเธอบอกอยากได้อะไรเธอพูด
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแต่ว่าเราจะต้องขอกลับไปสอบก่อนนะเพราะว่ามันเป็นสอบปลายภาคเขาก็ไม่ยอมให้พาไปเขาจนเขาต้องตบเตียงว่า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พาก็เลยโอเค ยังไงพาก็ต้องไปแหละแต่ก็เลยฝาก พี่สามพี่สี่คุยกันว่าเดี๋ยวยังไงพี่มีอะไรพี่โทรหาหนูเลย
ครับ
พอกลับมาสอบวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันอาทิตย์พากลับมาแล้วก็ติวข้อสอบ วันจันทร์ตอนเช้าพาลากสอบมาจนถึงตอนเย็น
อืม
ตอนเย็นกำลังจะติววิชาบัญชีเนี่ยแหละค่ะเพื่อจะสอบวันรุ่งขึ้น
ครับ
ปลายสายโทรมาเป็นพี่ศรีโทรมาว่าเออทำใจดีๆนะว่ามันตายแล้ว
อ๋อ
ใช่
อืม
คือที่เขาชู2นิ้วคือเขาจะบอกว่าเหลืออีก2วัน
อืมคือไม่ได้สู้ตายไม่ได้อะไรเออๆ
แล้ว ไม่ใช่สู้ตายแต่คือเขากำแบบว่าโมโหใส่พาว่าทำไมไม่รู้เรื่องในสิ่งที่เขาที่พยายามจะพูด
เอ อๆๆ
ทีเนี้ยพอพาทราบปุ๊บเนี่ยพาก็เลย
อุ๊ย
ไม่สอบมันแล้ววิชาบัญชีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียนใหม่
ครับ
พาก็เลยตัดสินใจขับรถจากกรุงเทพเนี่ยยาวไปถึงเพชรบูรณ์
อืม
แล้วก็กลับไปที่บ้านพอไปถึงบ้านประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็เห็นว่าทางมูลนิธิเนี่ยเขาเอาศพมาไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วแต่รอโลง
ครับ
ระหว่างนั้นนะคะพาก็เลยมานั่งข้างศพก็นั่งคุยกันกับพี่สามว่าเป็นยังไงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมอยู่ๆเขาเป็นกระทันหันแบบนี้
อืม
ทีนี้ค่ะพี่สามก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่พาได้กลับไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย คืนวันอาทิตย์วันนั้นน่ะเขาหยุดหายใจ
ครับ
แล้วทางหมอเนี่ยเอาเขาเนี่ยเข้าห้อง ICU
ครับ
ทีเนี้ยพี่สามเนี่ยระหว่างที่เอา แฝดพี่เข้าห้อง ICU อะค่ะ พี่วะเนี่ย ออกจากร่างแล้วคือวิญญาณเขาเนี่ย
อืม ไปแล้ว
ออกจากร่างแล้วแล้วกำลังจะวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
เออ เออ
พี่สามเลยพูดว่ามึงจะไปไหน
อืม
มึงกลับเข้าร่างเดี๋ยวนี้จากนั้นเขาก็เลยกลับมาเข้าร่างแล้วก็เข้าห้อง
อืม
ICU
อืม
จากนั้นนะคะพอออกจากห้อง ICU อ่ะก็ทางหมอเนี่ยก็เลยเอาคนไข้เนี่ยไปไว้ที่เดิม
ครับ
คืนนั้นทั้งคืนอะค่ะเขาก็ยังลุกขึ้นมาหมายถึงวิญญาณเขานะคะ
อืม
ลุกขึ้นมา เหมือนพยายามจะออกจากร่างอีกพี่ชายก็พูดว่ามึงนอนลงไปมึงจะออกไปไหนเขาก็เลยนอนลงไปเป็นอย่างนี้ประมาณ 4-5 รอบทั้งคืน
อืม
ทีเนี้ยพอตกเช้า ของวันจันทร์ เขาก็ยังนอนซมอยู่แล้วทีเนี้ยอยู่ๆประมาณบ่าย 3เขาหยุดหายใจอีกรอบ
อืม
ทางหมอก็เลยมาคุยกับทางพี่สามกับพี่สี่ว่า คุณหมอ อยากจะปรึกษากับทาง ทางญาติของคนไข้ว่ายังจะให้ปั๊มหัวใจต่อไหม
อืมอืม
ถ้าปั๊มหัวใจต่อให้เขา หายใจเนี่ยเขาก็ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้แล้วคืออยู่ได้ด้วยออกซิเจน
ครับ
ทางพี่สามกับพี่สี่คุยกันว่าถ้าสมมติว่าเรายังปั๊มหัวใจต่อเนี่ยซี่โครงเนี่ยมันจะไปทิ่มภายในแล้วคือเราคงจะต้องปล่อยแล้ว
อืม ครับ
จากนั้นก็เลยไม่ให้คุณหมอเนี่ย ปั๊มหัวใจแล้วก็คือปล่อยเขาเลย
ครับ
พอเอาศพมาไว้ที่บ้านระหว่างที่นำศพลำเลียงมาที่บ้านนะคะด้วยมูลนิธิ พี่สามเนี่ยก็รอนั่งอยู่ที่หน้ารถแล้วก็จากนั้นก็ระหว่างทางได้ยินเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
แล้วก็ก๊อกก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยเหมือนพี่ฝาแฝดเรียก
ครับ
จากนั้นก็เลยให้ทางมูลนิธินะคะจอดรถระหว่างทางพี่ก็เลยเดินอ้อมไปดูด้านหลังว่ามันมีอะไร
อืม
ก็ปรากฏว่าเห็นพี่ว่าเนี่ยเขานั่งอยู่นั่งดูศพตัวเองอยู่ทีเนี้ยพี่สามก็เลยมองเข้าไปก็ปรากฏว่าผ้าดิบที่ผูกเขาไว้อะ
อืม
มันหลุดออกมาเห็นทั้งหน้าเห็นทั้งหน้าอกเหมือนเขาบอกว่า
อืม
มาผูกผ้าดิบให้หน่อยตอนนี้คือมันเห็นหน้าอกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จากนั้นพอเราผูกอะไรเรียบร้อยก็ลำเลียงศพมาที่บ้าน เราก็ทำการจัดงาน3วัน หลังจากนั้นวันที่3เราก็เลยเคลื่อนศพไปที่วัด นะคะ หลังจากนั้นพอเริ่มฌาปนกิจศพก็คือเริ่มเข้าสู่พิธีการเผาศพ
อืม
สัปเหร่อเนี่ยก็ทำการราดน้ำมันเรียบร้อยสมัยก่อนเราจะราดน้ำมันนะคะแล้วก็จุดไฟ
อืม
พอจุดไฟครั้งแรกเนี่ยศพเนี่ยไหม้หมดแต่ข้างบนน่ะไม่ไหม้
อืม
ทีนี้ทางสัปเหร่อก็เลย มาถามพี่สาวว่าศพเนี่ยไม่ไหม้
อืม
ทางผู้ตายเนี่ยเขายังเป็นห่วงอะไรอยู่ไหม
มีห่วง อืมอืม
ทีนี้พี่สาวก็เลยบอกแม่แม่ลองขึ้นไปคุยกับทาง ขึ้นไปทางหน้าเมรุหน่อยสิว่า ไปพูดอะไรสักหน่อยเขาอาจจะเป็นห่วงอะไรอยู่ก็ได้อาจเป็นห่วงแม่อยู่พอแม่ขึ้นไปหน้าเมรุน่ะค่ะก็พูดเสร็จก็ให้ทางสัปเหร่อเนี่ยจุดไฟอีกรอบหนึ่ง
อืม
พอจุดไฟเนี่ย มันก็ไม่ไหม้
อืมอืม
ทีเนี้ยค่ะก็จุดอยู่งั้นน่ะ3-4รอบ จนพี่สามบอกว่าเอาอย่างงี้แล้วกันเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรียกวะมาคุยเลยแล้วกัน
อืม
ทางพี่สามก็เลยเรียกวิญญาณของพี่วะเนี่ยมาคุยว่าสรุปว่าทำไมถึงไม่ให้เผาเป็นห่วงอะไร
อืม อืม
ทางวะเขาเลยพูดว่าเขายังไม่ได้บอกแฟนเขาว่าเขาตายแล้วเขาเป็นืห่วงอยู่
อ ม อืม
ซึ่งพาก็ถามพี่สาวว่า พี่เขาไปมีแฟนตอนไหนอะทำไมหนูไม่รู้เลย
อืม อืม
จากนั้นน่ะค่ะพี่สามก็เลยโทรไปที่เจ้าของอู่
ครับ
รถที่เขาเคยทำงานแล้วให้ทางพี่เจ้าของอู่โทรไปหาแฟนเขาบอกว่าเนี่ยว้าเขาตายแล้วนะ
อืม
ทางเจ้าของอู่เขาก็ตกใจว่าอ้าวว้าตายแล้วเหรอเพิ่งจะไม่กี่วันที่เจอเองนี่
อืม
ทางเจ้าของอู่ก็โทรไปหาแฟนเขาแล้วทางแฟนของพี่ว้าก็พูดว่าพี่อย่ามาโกหก
อืม
พี่พูดอย่างงี้ได้ไงเมื่อคืนหนูยังนั่งคุยกันอยู่เลย
อี
หนูยังถามอยู่เลยกินข้าวหรือยัง
เฮ้ย
ใช่แล้วก็ยังคุยกันปกติอะไรอยู่เลยแล้วพี่
เออเขาโทรคุยกัน
เขาโทรคุยกัน
เฮ้ย
ใช่แล้วบอกพี่อย่ามาล้อเล่นนะเรื่องนี้มันล้อเล่นไม่ได้นะ
เออ เออ
จากนั้นน่ะทางเจ้าของอู่ก็เลยพูดว่าจริงๆน้องมันตายแล้วแต่มันไม่ยอมให้เผา
ครับ อืม
เนี่ยเผามา3-4รอบแล้วมันไม่ยอมไหม้ แล้วทีเนี้ยค่ะพอแจ้งเสร็จแล้วคือแฟนเขาอะเสียใจมากทางเจ้าของอู่ก็โทรมาหาพี่สาม ก่อนที่จะให้สัปเหร่อเผาเนี่ย
อืม
พี่ชายก็เลยคุยกับพี่ว้าว่าบอกให้แล้วนะ
ครับ
สบายใจได้แล้วนะเขารับรู้แล้วจากนั้นน่ะค่ะทางสัปเหร่อก็เลยทำการจุดไฟเผาอีกรอบหนึ่งศพเนี่ยก็เลยไหม้
เออ เออเอาสิเอา
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ข้ามไปก็คือตอนที่ข้างบนเนี่ยเผาไม่ไหม้คือมันมีการสักรูปหัวใจตรงหน้าอกอยู่
เออ ครับ
ก็คือเหมือนเขาห่วงว่ายังไม่ได้บอกแฟนเขาอะนะคะ
อื มๆๆ
หลังจากนั้นพอ เผาเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาเก็บกระดูกวันรุ่งขึ้น หลังจากนั้นไม่นานน่ะทางพากับแม่เนี่ยคือยังเศร้าอยู่มากแต่เราก็ยังแบบเหมือนทำบุญไปให้อยู่ตลอด
ครับ
ตอนเช้าอะเราก็จะพูดว่าลูกขอใส่บาตรกับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอนำพาอาหารเนี้ยไปถึง
อืมๆ
นายวะนะ จากนั้นน่ะค่ะ2-3ปีผ่านไปอะอยู่ๆพาก็ฝันว่าพี่วะมาหา
อืม
เดินมาตามลำแสง
ครับ
แล้วก็เราสองคนพี่น้องเจอกันแล้วก็เลยกอดคอนั่งลงตรงขอดไม้อะนะคะ
อืม
พาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากตายแล้วอะไปอยู่ที่ไหน ทีเนี้ยพี่ว้าก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยเราขึ้นมาจากนรกแล้วนะเรามาอยู่ภพกลางแล้วขอบคุณมากบุญกุศลที่ทำให้อะเราได้รับทุกอย่างทั้งแม่ทำให้ก็ได้รับหมดเลย
อืม อืมอืม
ตอนเนี้ยเราอะไปอยู่กับครูบาอาจารย์ที่เราปฏิบัติธรรมแล้วนะหลังจากนั้นก็พาก็ไม่ฝันถึงเขาอีกเลยเวลาไปปฏิบัติธรรมพาก็จะเรียกเขาไปนั่งฟังธรรมะด้วยไปปฏิบัติด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
ครับ อืม เออเออโอ้โฮ
เรื่องก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวนะ คือเริ่มเรื่องมาตั้งแต่เขาเกิดตัวเขามีปัญหาคือร่างกายไม่แข็งแรง
<clears throat> ใช่ ค่ะ
เป็นตั้งแต่เด็กเลยคือตัวเล็กออกมาตัวเล็กหลังจากนั้นก็เหมือนมีโรคภัยไข้เจ็บตามมาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเหตุการณ์มันมาเริ่มพีกขึ้นในตอนที่ เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นมากขึ้น
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในเหตุการณ์สำคัญที่คุณพาข้ามไปอันหนึ่งคือในส่วนของที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีหนึ่งไอ้ตัวเงินตัวทองตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
คือนอกจากที่ โดน อสุรกาย มาเข้าสิง
แฝงใช่ค่ะ
เออเพื่อที่จะมากัดกิน
ใช่เขาหิวมาก
เออแล้วไอ้ที่เหลือ
ที่เหลือคือเขารอ4-5ตัวเขารอกินอยู่ในป่าไงคะให้ตัวใหญ่น่ะมาลาก
อันนี้คือทั้งหมดว่ามันเป็นนิมิตหรือว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น
อันนี้เห็นด้วยตาคือต้องบอกว่าแฝดพี่คนเนี้ยเขาเห็นผีมาตั้งแต่เด็ก เขาเห็นผีมาตั้งแต่เด็กแต่เขาเป็นคนไม่พูดอะไรเลยเป็นคนไม่พูดเลยปากหนักมาก
ซึ่งเรารู้เหรอเรารู้เปล่า
ซึ่ง เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเขาบอกเรา
อืม
แค่นั้นเองแต่เขาเห็นทุกอย่างแต่เขาไม่พูดเป็นคนที่ไม่พูดอะไรเลยค่ะ
คุณพามีพี่น้องกี่คน
พาเนี่ยมีพี่ชาย5คนพาเป็นคนที่6คนที่5 ที่6จะเป็นฝาแฝดกัน
อืม อืม อา
ค่ะ
ส่วนพี่สามเป็นคนที่เห็น
พี่3เป็นคนพี่คนที่1เป็นคน1 2 3 4เป็นคนมีตาที่3หมดเลย คนที่5ก็ตาที่3หมด
เขามายังไงเขาได้มายังไงอะ
ได้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆได้มาเอง
เองเหรอ ไม่ได้มีการทำพิธีใดๆ
ไม่ได้ทำพิธีใดๆอาจจะด้วยว่าตอนเด็กเขาจิตบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เท่ากับว่าเรื่องที่คุณพาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตาที่สามการที่มองเห็นสิ่งพวกนี้จนทำให้มีคนหนึ่งที่เป็น เหมือนกับเป็นพี่น้องกันน่ะต้องมารับ อะไรตรงนี้ด้วยเปล่า
พาไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับต้องถามก่อนว่ามันมีเรื่องที่บอกว่าเฮ้ยคนเราถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปสู่ในโลกของเขาเมื่อไหร่มากๆเข้าเยอะๆเข้าอะจนมันกลมกลืนแล้วมันแยกไม่ออกว่า ระหว่างคนกับผีอะคืออะไรกันแน่มันจะมีสิ่งนี้พยายามที่จะมาแทรก
ค่ะ ค่ะ
หรือจะมาเอา สมาชิกหรือจะมาเอาคนคนนั้นเนี่ยไป
อันนี้พาไม่ทราบแต่มีสิ่งหนึ่งที่พาจะ
เออ
สิ่งนี้แหละค่ะที่พาทำให้พาไม่อยากมีตาที่3เพราะว่าเราไม่สามารถแยกว่าเนี่ยคนหรือผี
อืม อืมอืม
เพราะว่าพาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้สึกเกรงกลัวคนมากกว่ากลัวผีเพราะว่าผีเนี่ยไม่ทำร้ายคน
อืม อืม ครับ
ถ้าเราไม่ได้มีกรรมต่อกันอะนะคะแต่ว่าคนเนี่ยถ้าเราเป็นอาจจะเป็นกรรมในรูปแบบคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คำถามสำคัญคือ มีไหม
หมายถึง
ตาที่สามคุณพา
พาเห็นภายใต้ม่านตา เข้าใจไหมตาจะเข้าใจไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าตาที่สามคือเห็นด้วยตาเปล่า
อืม
แต่ถ้าเห็นด้วยจิตจะเห็นภายใต้ม่านตา
อันนี้คือเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อค่ะใช่
อ๋อโอเคคือคุณภาก็จะบอกว่าก็มีเซนส์เหมือนกันแต่เห็นด้วยจิต
แล้วก็ เห็นด้วยจิตค่ะ
ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แบบนั่งๆอยู่งี้เห็นเหมือนพี่ที่เขาเห็นพี่สามที่เขาเห็นบอกโอ้โหนั่ง อย่างไม่ใช่
พาต้องบอกว่าพาเป็นโรคหัวใจเล็กนิดนิดนึงพาเลยไม่อยากที่จะเห็นผีด้วยตาเพราะว่าเป็นคนที่ตกใจแล้วจะอาจจะทำให้ร่างกายเราช็อก
อืม อืม
อย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็พา
อืม
เล่าข้ามไปช็อตหนึ่ง
อ่า
คือพี่ฝาแฝดคนพี่ของพาเนี่ยด้วยความที่เขาป่วยมาตั้งแต่เด็ก แล้วร่างกายเขาไม่สมบูรณ์
อืม
ทีเนี้ย ตอนที่พาเขาไปพบครูบาอาจารย์นะท่านก็บอกว่า พามาพบช้าเกินไปเขาเนี่ยโดนกินไปหมดแล้วเหลือแต่หัว
อืม อืม
โดนกินนี่หมายถึงว่าเราทุกคนมีบรรพบุรุษพาเป็นคนพ่อแม่เป็นคนอีสานมีบรรพบุรุษแต่ว่าท่านอาจจะปกปักรักษาลูกหลานทุกคนไม่ให้เจออันตรายใดๆ
อืม อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าแฝดพี่เป็นคนที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กปู่ย่าตายายท่านจะดูแลได้แต่โตมาเราจะต้องทำการเซ่นไหว้ท่านบ้าง
อืม
ทีเนี้ยพอโตมาแล้วเราไม่ได้เซ่นไหว้ท่านอ่ะท่านก็ไม่มีแรงที่จะดูแลพวกเรา
อืมไม่มีพลัง
ท่าน ใช่ท่านก็เลยกินตั้งแต่ ขาขึ้นมาตั้งแต่เท้าขึ้นมาท่านไม่อยากกินแต่ว่าถ้าไม่กินท่านก็ไม่มีแรงดูแล
อืม อืม อืม
พอกินไปท่านก็มารู้ตัวอีกทีก็คือกินไปจนเหลือแต่หัวแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยตอนที่เขาไปนั่งฟังธรรมะคือเขานั่งฟังไม่ได้เพราะว่า ผีเขานั่งฟังไม่ได้เขาออกปุ๊บก็จะตายทันทีนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเข้าไปนั่งฟังไม่ได้
อืม อืม ถึงต้องมานั่งรองนอกที่หายใจไม่ออก
ถูกต้องค่ะ
เออ
คือข้างในเขาอะไปหมดแล้ว
ครับ
ไม่เหลือตับไตไส้พุงไปหมดแล้วแต่เขาอยู่ได้ด้วยบรรพบุรุษท่านดูแลให้ค่ะ
อืม ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับนั่นคือความเชื่อส่วนบุคคลแต่มันคือประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณภา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง พี่คนเนี้ย เสีย
ใช่ค่ะ
จากเหตุการณ์นี้เลยนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องที่ผมว่าครอบครัวก็ต้องคิดแต่ว่าตกลงแล้วมันดีหรือไม่ดีกับการที่แต่ละคนมีเซนส์แต่ละคนที่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับผีมองเห็นวิญญาณได้
ใช่ค่ะ
การที่ เราต้องเลี้ยงผีบรรพบุรุษ ตกลงแล้วอ่ะ มันดีหรือไม่ดีอันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อเพราะว่า
ของแต่ละคน
ใช่ค่ะพาก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าตอนเด็กพาเนี่ย จมน้ำบ่อยมากต้องบอกว่าทุกๆครั้งที่มีการจมน้ำอ่ะ
อืม
จะมีคนดึงขึ้นมาตลอดนั่นคือบรรพบุรุษท่านมาช่วยทำไมพาถึงสามารถบอกได้ว่าท่านมาช่วยก็คือท่านเป็นคนบอกเองพูดเองโดยผ่านสังขารว่าท่านน่ะดูแลนะ
มาช่วย อืม อืม อืม
สาเหตุที่ท่านกินลูกหลานเพราะว่าท่านหิวจริงๆท่านไม่ไหวท่านดูแลลูกหลานไม่ได้
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ทางบรรพบุรุษของเราอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะพาก็จะมีการเซ่นไหว้เหมือนกับคนจีนคนทางภาคเหนือปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อย่างงั้น
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับทั้งหมดเลยคือความเชื่อครับและนี่คือเรื่องราวของคุณภา ในสถานีผีดุของเราเรื่องที่คุณภาบอกว่าเป็นเรื่องของแฝดคนพี่คืนนี้ขอบคุณคุณภานะฮะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมานั่งพูดคุยในสถานีผีดุของเราแบบนี้ฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับที่ ghoststation.thairath@gmail.com ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนกับคุณภาเนี่ยแหละครับและครั้งหน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง YouTube Thairath ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นรวมไปถึงทางแฟนเพจไทยรัฐของเราด้วยครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้าคืนนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณภาครับ